สวัสดีครับผมจินนะครับผมจาก Eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำรีวิวเสียง Suhr Riot นะครับผมครับก้อนนี้นะครับผมเป็นก้อนที่เรียกว่าถ้าส่วนตัวผมเนี่ยมันอยู่ใน My Favorite sound ของผมเลยนะครับผมเป็นก้อนที่ผมถูกใจนะครับผมมันจะมีอยู่ 2-3 ก้อน ซึ่งเนี่ยครับ Suhr Riot เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมแล้วก็มีมือกีตาร์หลายท่านนะครับที่ชื่นชอบ sound ของมันนะครับผมราคามือหนึ่งเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 6,000 ปลายนะครับผมในแวดวงคนเล่นเอฟเฟกเนี่ยก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมเรื่องเสียงนี่หายห่วงเลยนะครับผมจริงๆผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้1คลิปนะครับผมแต่ว่าเป็นคลิปที่น้องที่เขามาเล่นที่ร้านเนี่ยมาลองแล้วก็ทดลองเล่นนะครับผมแต่ว่าในคลิปเนี้ยจะมา test ทุกย่านเสียงนะครับผมของตัว Suhr Riot นะครับผมเรามาดูตัว Housing ก่อนนะครับผมครับ Housing สวยงามมากครับผม Housing เป็นสีม่วงนะครับผม ก็เป็นสีม่วงปัดเป็นโลหะนะครับผมเนื้อเป็นโลหะไม่มั่นใจว่าเป็นอลูมิเนียมปัดเงาหรือเปล่านะครับผมครับน้ำหนักค่อนข้างดีเลยครับไม่เบาโหวงนะครับผมครับตัว footswitch เนี่ยค่อนข้างแน่นครับผมจะไม่เหมือน footswitch effect ทั่วๆไปนะครับค่อนข้างแน่นเลยครับผมครับเข้ามากับ3 control 1 toggle นะครับผมมี voicing ตรง toggle นะครับ3 control ก็จะมีเหมือน distortion ทั่วๆไปนะครับก็คือเป็น level นะครับผมแล้วก็เป็นโทนนะครับผมครับเข้า1ออก1นะครับผมตรงเนี้ยมันจะมีอีก1 selector นะครับผมซึ่งผมหาข้อมูลแล้วนะครับผมยอมรับเลยว่า หาข้อมูลได้บางส่วนครับผมตรงเนี้ยไฟเข้าเนี่ยเขาเป็นไฟเข้า9โวลต์ถึง18โวลต์นะครับสามารถใช้ไฟได้ถึง18โวลต์นะครับผม ครับต้องเป็นไฟ DC นะครับบวกนอกลบในนะครับแล้วก็ port ตรงเนี้ยมันเป็น port FX Link นะครับผม ซึ่งผมเข้าใจว่าถ้าเป็นเหมือนกลุ่ม TC เนี่ยถ้าเป็นของ TC เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมี effect ก้อนแต่ว่าใน G System เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียก multi stomp นะครับผมก็คือเป็น multi ก้อนใหญ่ๆครับมีฟุตเยอะๆเนี่ยเราสามารถเอาฟุตเนี่ยมา control เราเลือก port ได้ว่าให้ฟุตเนี่ย control เปิดปิดและก้อนที่พ่วงเข้ามาได้อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นเหมือน TC นะครับผมซึ่งใน Suhr Riot เนี่ยก็มีมาให้นะครับ FX Link เนี่ยแล้วก็มี toggle ตรงเนี้ยซึ่งตรง toggle ตรงเนี้ยผมไม่เคลียร์มากเลยผมหาข้อมูลแล้วนะครับแต่ว่าไม่มั่นใจเลยครับว่ามันไว้ใช้ทำอะไรนะครับถ้าด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเหมือน ถ้า off มาทางเนี้ยซ้ายสุดเนี่ยเป็น off ขวาสุดเป็น on ล็อกตรงกลางเนี่ยเป็น FL ซึ่งตรงเนี้ย หาข้อมูลไม่เจอจริงๆครับยอมรับเลยถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลตรงนี้ก็ inbox เข้ามาบอกหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับผมซึ่งผมก็ข้องใจมากเลยว่าตรงนี้มันไว้ทำอะไรนะครับผมไม่รู้ว่าไว้เปิด lip ground หรือเปล่าล็อกแก๊กตรงกลางมันมี3แก๊กนะครับผมแก๊กตรงกลางเนี่ย เอาไว้เปิด port FX Link หรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ Housing แล้วก็ภาค control ของ Suhr Riot นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าโทนเสียงจะดีเหมือนที่ผม ได้ คุยไว้ก่อนหน้านี้ไหม ผมเริ่มจากบายพาสนะครับผม โอเคครับ volume เนี่ยผมจะปรับมันไว้เป็นเท่านี้เลยนะครับผมคือจะไม่ได้เปิดดังมากกว่านี้นะครับผมจะมาดูพวกโทนกับค่า dist นะครับผมแล้วค่อยไล่ไปถึง toggle นะครับผม เอาเราเริ่มจาก dist ก่อนแล้วกันนะครับผม ครับตรง gain ก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมครับให้มากำลังดีนะครับผมไม่ได้ให้จนล้นเกินนะครับผม ครับที่ผมชอบ Suhr Riot เนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมว่าโน้ตมันเวลาเรา ตีคอร์ดโดยจับคอร์ดเต็มเนี่ยเสียงมันออกชัดทุกโน้ตดีนะครับมันโน้ตมันไม่เบลอนะครับผม ครับคราวนี้เราดูย่านโทนกันบ้างนะครับผม เริ่มจากปิดนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับย่านโทน ย่านโทนเขา focus range มาแล้วนะครับผมก็คือไม่ได้ให้จนแหลมเฟี้ยวนะครับผมเนี่ยเปิดจนสุดเนี่ยก็ กำลังเล่นนะครับผม ผมจะเปิดประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เรามาดู toggle กันบ้างนะครับผมมันจะมี3แก๊กนะครับผมมีซ้ายกลางแล้วก็ขวานะครับผมซึ่งตรงซ้ายสุดเนี่ย ที่ไปอ่านตามคู่มือนะครับผมครับผมน่าจะเป็นเหมือน standard นะครับถ้าซ้ายสุดนะครับผม เขาบอกว่าจะทำงานลักษณะเป็น dynamic ค่อนข้างดีนะครับในแก๊กซ้ายสุดนะครับผม ตอนนี้ผมทดลองเล่นนะก็คือทดลองเขาเรียกว่าลองใช้ volume กับ โหมดตรงซ้ายสุดเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าใช้ร่วมกับ ใช้เป็น dynamic ได้ดีนะครับผมนั่นหมายความว่าเวลาเราใช้ dynamic เนี่ยก็คือต้องใช้น้ำหนักกับ volume ของกีตาร์นะครับผม ถ้า เอฟเฟกก้อนไหนที่มันเป็น dynamic เนี่ยมันเป็น dynamic ดีๆเนี่ยก็คือถ้าเราลด gain ลงมา เราลด volume ลงมาเนี่ย gain มันจะลดลงมานะครับ แต่ว่า เสียงโทนเสียงเนี่ยก็จะไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับผม ตอนนี้ผมลด volume ลงมานะครับผมก็จะสังเกตว่าโทนเสียงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่า gain เนี่ยค่อยๆลดลงไปนะครับผม ครับตรงแก๊กแรกเนี่ยทางซ้ายสุดเนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็น dynamic เนี่ยผมว่าค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็มาแก๊ก2ครับแก๊กตรงกลางนะครับผมถ้าตามที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็น put you into high gain ครับผมประมาณนี้นะครับก็คือมันจะเพิ่ม gain นะครับผมแล้วก็เพิ่มย่านเสียงกลางเข้ามานะครับผมถ้าเราปรับมาตรงแก๊กกลางนะครับผมลองดูนะครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับผม ครับผมย่านกลางก็เพิ่มขึ้นมานะครับตามที่เขาบอกเลยแล้วก็ gain นะครับผม แล้วก็มาแก๊กสุดท้ายนะครับผมแก๊กสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น vintage high gain นะครับผม เลเวลลดลงไปหน่อยนะครับต้องชดเชยหน่อย ครับ gain ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม2แก๊กระหว่างกลางกับขวาสุดนะครับผม ครับ sustainer นี่หายห่วงเลยนะครับผมเนื่องจาก gain มันเยอะนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโทนเสียงของ Suhr Riot นะครับผมก็เป็นเอฟเฟกที่ผมมองว่าเอามาเล่นเพลงตลาดเพลงทั่วๆไปเนี่ย ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมเป็นก้อนยอดฮิตของบ้านเราอีกก้อนหนึ่งนะครับสำหรับ Suhr Riot นะครับผมครับก็ประมาณนี้เลยครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ